ตอนนี้แผ่นดินไหวนะครับดูนะครับ ดูรถนะครับ เนี่ยไหวจริงๆนะครับนี่ แผ่นดินไหวนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เวลา 1:26นะครับ บ่ายโมง26ครับ ดู แผ่นดินไหวนะดูเสาไฟนะครับ แผ่นดินไหวนะครับไม่รู้เดี๋ยวรอรู้หน้าร้านกันนะครับว่า ไหวตรงไหนบ้าง ดูนะครับดูรถไฟฟ้านะครับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ยกเลยนะครับ อันนี้รถไฟฟ้าสีเหลืองนะครับสายสีเหลืองนะครับ ยกนะครับ ตอนนี้น้ำมืดเลยนะครับสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับไม่สั่นแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ
ตรงนี้คือไทยครับ
ก็ไม่เคยเจอนะครับตอนแรกก็นั่งอยู่ดีๆนะครับแล้วก็เห็นรู้สึกว่าเว้นโหขึ้นมานะครับอยู่ดีๆก็เว้นโหขึ้นมานะ แล้วดูไปสักพักหนึ่งครับว่าพวกรถพวกเสาไฟอะไรเงี้ยครับก็เอียงไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดจังหวัดไหนนะครับหรือว่าที่ไหนนะครับว่าแผ่นดินไหวแบบนี้หรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์มาบ้างลองคอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะครับ